ลือสนั่นเรื่องยอดมวยแห่งปีครับล่าสุดเสี่ยโบ๊ทก็ออกมาโพสต์นะครับบอกว่าอยู่ดีๆเมื่อคืนก็ฝันว่ายอดมวยปีนี้คือเพชรจักจั่นไม่รู้จะฝันแม่นไหมนะครับแล้วก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ตามมามากมายครับก็จริงๆน้องจักเพชรจักจั่นเนี่ยก็ฟอร์มดีนะครับสถิติการชกถือว่าไม่ธรรมดาเลยในปีนี้เป็นมวยที่เก่งมากๆนะครับสวัสดี เอฟ ซี แฟนมวยทุกท่านครับแฟนมวยคิดเห็นยังไงครับขุนศึกเล็กหลุดโผนะครับเหลือห้านักชกลุ้นยอดมวยกกทปีนี้ซึ่งจะประกาศผลวันที่สิบหกธันวาคมนะครับใกล้แล้วครับสมาคมกีฬามวยอาชีพแห่งประเทศไทยได้รับมอบหมายจากการกีฬาแห่งประเทศไทยกกทนะครับให้ดำเนินการคัดเลือกนักกีฬามวยไทยอาชีพดีเด่นเนื่องในวันกีฬาแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อเข้ารับรางวัลในงานประกาศเกียรติคุณนักกีฬาดีเด่นครับในวันที่สิบหกธันวาคมนี้โดยล่าสุดครับพิจารณารอบสุดท้ายเรียบร้อยแล้วได้รายชื่อนักมวยชายห้าคนและนักมวยหญิงสองคนนะครับนำเสนอให้กกทพิจารณาและรับรองผลต่อไปเมื่อวันพฤหัสบดีที่เจ็ดธันวาคมครับที่บ้านพักนายสมชาติเจริญวชิรวิทย์นายกสมาคมกีฬามวยอาชีพแห่งประเทศไทยได้มีการประชุมคัดเลือกสองรางวัลใหญ่ของการกีฬาแห่งประเทศไทยครับประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก คือรางวัลนักมวยไทยอาชีพดีเด่นชายหนึ่งรางวัลและรางวัลนักมวยไทยอาชีพหญิงดีเด่นหนึ่งรางวัลครับมีนายสมชาตินี่นะครับเป็นประธานพร้อมคณะกรรมการอีกห้าคนคือนายพิเชษฐ์เรืองอินนะครับนายภพธรรุ่งสมัยนายพินิจพลขันและนายพรชัยอุดมสมพรและก็มีนายภูมิไทยไม้แก้วครับแล้วก็นักมวยห้าคนนะครับที่บอกมาก็คือมีชายล่าพอหลักบุญครับชกห้าชนะสี่เสมอหนึ่งเพชรสยามจอพัตริยากีฬาสยามครับชกเก้าชนะเก้ากุมารดอยเพชรยินดีอะคาเดมี่ครับชกสี่ชนะสี่สมรักน้อยมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าครับชกเก้าชนะเจ็ดแพ้สองเพชรจักรจันทร์ชอห้าพยัคฆ์ครับชกสิบชนะเก้าแพ้หนึ่งถ้าตามฟอร์มตรงนี้นะจากสายตาผมนะครับคนที่ควรจะได้ ถ้าเอาดีๆเลยนะครับสถิติที่ดีไม่ด่างพร้อยก็จะมีเพชรสยามและก็กุมารดอยครับส่วนคนอื่นเนี่ยก็จะมีแพ้แล้วก็เสมอนะเพราะฉะนั้นแล้วถ้าตัดออกไปได้ผมจะตัดสมรักน้อยกับเพชรจักรจันทร์ออกไปเพราะปีนี้เขาถือว่ามีฟอร์มแพ้แม้ว่าจะชนะเยอะก็ตามคือถ้าเราจะเทียบอีกอย่างหนึ่งครับเทียบเรื่องการผ่านมวยเนี่ยก็คงต้องตัดพวกเพชรสยามเพชรพวกเพชรจักรจันทร์ออกไปเนาะเพราะว่ายังผ่านมวยไม่ถึงกุมารดอยแล้วก็ชายล่าแต่นะครับถ้าเทียบเป็นฟอร์มสถิติการชกการชนะต่อเนื่องเนี่ยเพชรสยามนี่คือเบอร์หนึ่งแน่นอนนะครับไม่เป็นสองรองเพชรจักรจันทร์แต่ดีกรีชื่อชั้นของเพชรจักรจันทร์นะครับอาจจะมองว่า ดีกว่าเพชรสยามตรงนี้มันก็ยังงงๆกันไปกันมานะครับเพราะว่าเกณฑ์มันไม่ได้มันไม่ได้ชัดเจนขนาดนั้นนะครับเกณฑ์มันก็มีช่องนะครับให้เพชรจักรจันทร์เป็นเป็นยอดมวยได้ซึ่งก็ไม่แปลกนะครับน้องฟอร์มดีขนาดนี้ก็มีสิทธิ์ที่จะเป็นยอดมวยแต่ถ้าเป็นผมนะครับสามอันดับของผมไม่มีเพชรจักรจันทร์อยู่ในนั้นสามอันดับของผมนะครับจะเป็นเพชรสยามเพราะว่าชนะเก้านะครับแล้วก็ไม่แพ้ใครเลยตลอดปีคนอื่นๆนะครับก็จะมีชายล่านะครับซึ่งมีแค่เสมอนะครับแล้วก็ไม่ได้แพ้ใครมาเลยในปีนี้มีกุมารดอยที่ชกสี่ครั้งอาจจะชกน้อยก็จริงแต่ไม่ได้แพ้ใครเลยแล้วก็ดีกรีการผ่านมวยแต่ละตัวที่กุมารดอยชนะมานั่นคือยอดมวยทั้งนั้นนะครับนั่นคือมวยที่ดีที่สุดของปีทั้งนั้นส่วนน้องเพชรจักรจันทร์ที่ชนะมาเยอะๆเนี่ยคือมวยที่เขาผ่านมาบางทีชนะเยอะก็จริงแต่ว่า ดูระดับชื่อชั้นฝีมือก็อาจจะยังไม่ได้ดีมากใช้คำว่าไม่ได้ดีมากนะยังไม่ถึงขั้นมวยเงินแสนด้วยซ้ำค่าตัวเนี่ยไปถามได้เลยครับคนที่เพชรจักรจันทร์ชนะมีใครได้ค่าตัวเท่าไหร่บ้างบางตัวนี่ยังไม่ถึงยังไม่ถึง ห้าหมื่น เลยด้วยซ้ำนะครับนี่คือตามสายตาผมก็คือฟอร์มดีเก่งนะครับแต่บารมีมวยยังไม่ถึงใช้คำนี้ครับถ้าเป็นปีหน้าเนี่ยเพชรจักรจันทร์ตอนนี้มีคนรู้ชื่อแล้วถ้าปีหน้ายังรักษาฟอร์มแบบนี้ได้ยังไงปีหน้าก็ต้องเป็นเพชรจักรจันทร์คลิปนี้นะครับก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนำมาฝากแฟนแมตช์มวยกันครับแล้วก็อย่างที่บอกครับข่าวลือเพชรจักรจันทร์ฟอร์มโคตรดีนะครับก็น่าจะได้เป็นยอดมวยตามที่เสี่ยโบ๊ทบอกหรือไม่ยังต้องลุ้นกันเจอกันคลิปต่อไปนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมกดไลค์กดติดตามคุณไม่พลาดข่าวสารวงการมวยใหม่ๆจากทางเราอย่างแน่นอนครับ